เตรียมฟิน เจบี กลับมารันเทปความทรงจำอีกครั้งตามสัญญา 2024-2025 JB Concert Tape Reload in Bangkok เจบี เจบี ศิลปินมากความสามารถภายใต้สังกัด MAUVE Company ประกาศข่าวดีการกลับมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยอีกครั้ง แบบไม่ทำให้แฟนคลับชาวไทยต้องรอนาน ชวนอากาเซ่ ชื่อกลุ่มแฟนคลับ กลับมาเล่นเทปแห่งความทรงจำด้วยกันอีกครั้ง ในงาน 2024-2025 JB Concert Tape Reload in Bangkok โดยทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้รอบแรกจะถูกจัดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ช่วงปลายปี 2567 นี้ และเพื่อนรักก็จะบินลัดฟ้ามาที่ประเทศไทยต่อในทันที ถือเป็นของขวัญและเซอร์ไพรส์ใหญ่ต้อนรับปีใหม่ 2568 ให้กับอากาเซ่ชาวไทยทุกคน งานนี้ถือเป็นการการันตีได้เป็นอย่างดีว่า เจบี มีความผูกพันและมีความทรงจำที่ดีกับแฟนๆชาวไทยอยู่เสมอและประเทศไทยจะเต็มไปด้วยความพิเศษในทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้านหลังนี้ เจบี ได้ออกอัลบั้มแรกหลังจากห่างหายไปนาน เนื่องจากต้องเข้ารับราชการทหารในประเทศเกาหลีใต้ โดยอัลบั้มอาร์ไค1 Road Runner มีสไตล์และอารมณ์ที่หลากหลายเป็นสิ่งที่ เจบี อยากจะบอกกับแฟนคลับ ตั้งแต่ความรักที่สดใหม่พลังงานและความตื่นเต้นที่รู้สึกได้เมื่ออยู่บนเวทีรวมไปถึงความอบอุ่นและการแสดงออกทางอารมณ์ในด้านต่างๆ แต่ละเพลงให้เสน่ห์ที่แตกต่างกัน ถ่ายทอดจากความทรงจำและประสบการณ์ทั้งหมดบนเส้นทางของ เจบี ที่ผ่านมา เทปที่เคยกดหยุดไปจะกลับมารันและมีชีวิตอีกครั้งผ่านอัลบั้มนี้ ซึ่งนอกจากเพลงใหม่ของ เจบี ที่แฟนชาวไทยจะได้ฟังกันสดๆแล้วงานนี้ยังสามารถการันตีความพิเศษแบบ combo set ได้เลย เพราะได้ BEX บริษัท Event Organizer ในเครือ Workpoint Group ผู้จัดคู่บุญเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่แฟนๆรู้จักกันเป็นอย่างดี ร่วมกับ YJPARTNERS และ PROUD 2 Partner Team คุณภาพมาร่วมกันสร้างสรรค์โดย เจบี และทีมผู้จัดก็ได้จัดเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ไว้ให้แฟนๆชาวไทยเพียบ ทั้งคุณภาพงานโชว์แสงสีเสียง production สุดปังที่ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง SETLIST โชว์จากอัลบั้มใหม่และ stage เพลงที่ทุกคนคิดถึง รวมถึงเวทีคอนเสิร์ตสุดใกล้ชิดที่เตรียมไว้ให้แฟนไทยโดยเฉพาะอีกด้วย โดยงาน 2024-2025 JB Concert Tape Reload in Bangkok จะถูกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่วันที่ 11 มกราคม 2568 และวันอาทิตย์ที่วันที่ 12 มกราคม 2568 เวลา 18 นาฬิกา น. ณ Impact Arena เมืองทองธานี บัตรราคาเศษ 6,500 ส่วน 6,300 บัตรยืน เศษ 5,900 ส่วน 5,500 เศษ 3,900 ส่วน 3,500 และ 2,900 บาท โดยแต่ละราคาจะได้รับสิทธิพิเศษ ดังนี้ บัตรราคา 6,500 และ 6,300 บาท จะได้รับสิทธิพิเศษ sound check และ Goodbye Session ทุกที่นั่ง ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ถ่ายภาพร่วมกับศิลปิน PHOTO GROUP 1:10 น.จำนวน 25 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Polaroid จำนวน 25 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Poster จำนวน 50 คน บัตรราคา 5,900 บาท จะได้รับสิทธิพิเศษ sound check ทุกที่นั่ง ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ถ่ายภาพร่วมกับศิลปิน photo group 1:10 น.จำนวน 80 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Polaroid จำนวน 20 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Poster จำนวน 25 คน บัตรราคา 5,500 บาท จะได้รับสิทธิพิเศษ sound check ทุกที่นั่ง ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ถ่ายภาพร่วมกับศิลปิน photo group 1:10 น.จำนวน 80 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Polaroid จำนวน 15 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Poster จำนวน 25 คน บัตรราคา 3,900 บาท จะได้รับสิทธิพิเศษร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ถ่ายภาพร่วมกับศิลปิน photo group 1:10 น.จำนวน 20 คนร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Polaroid จำนวน 10 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Poster จำนวน 20 คน บัตรราคา 3,500 บาท ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ถ่ายภาพร่วมกับศิลปิน photo group 1:10 น.จำนวน 20 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Polaroid จำนวน 5 คน ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Poster จำนวน 20 คนบัตรราคา 2,900 บาท จะได้รับสิทธิพิเศษร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ SIGNED Poster จำนวน 10 คน และบัตรทุกที่นั่งจะได้รับบัตรแข็งที่ระลึก Exclusive PHOTOCARD 1EA และ Official Poster อีกด้วย โดยเปิดจำหน่ายบัตรในวันอาทิตย์ที่วันที่ 1 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาทางออนไลน์ที่และวันจันทร์ที่วันที่ 2 ธันวาคม 2567เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปบัตรจะเปิดจำหน่ายทุกช่องทางแฟนๆที่คิดถึงเพื่อนรักคนนี้ก็อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมสร้างเทปความทรงจำม้วนใหม่ไปด้วยกันนะ โดยสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมและข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ X @BeckConcert